ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม ช่องปอ HB นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Devil Bobby กันอีกแล้ววู้ฮู้ซึ่งคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาทำงานนะครับผมจะอู้งาน ซึ่งวันนี้เราจบกันตรงนี้เพราะว่าผมติด แต่คราวนี้ก็ออกมาติดมาให้นะครับผม คือผมจะบอกให้นะ คือตอนผมออกอ่ะ ผมออกได้แค่ตัว แต่กล่องติดอยู่ตรงนั้นเลยนอนนิ่งเลยอย่างเงี้ย ช่างมันอุ๊ยเรื่องมันผ่านไปแล้ว ท่านผู้ชมฮะวันนี้เราจะไปขี่เครื่องบินกัน เราจะไปขี่เครื่องบินกัน เราจะไปหาเครื่องบินกันก่อนนะครับ น้องเครื่องบินอยู่ไหนมา ตรงนั้นมีสะพาน เฟรมเรทตก เอาตรงไหนนะเอาตรงนี้ ไปเลย โอ้ พอ นะครับไปกันเลยมูฮูไปกันเลยนะครับแต่ผมหาลงเครื่องบินไม่เจอ ว้าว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  ขึ้นไปตรงนี้กันนะครับว่าเราจะเห็น ผมว่าเราจะเห็น นี่ก่อนนะครับ มาแล้ว เรายังหาลงเครื่องบินไม่เจอเลยครับมันอยู่ไหนผมก็ยังไม่รู้เลย ขนาดผมอ่านไป EP หนึ่งผมยังไม่เคยไปขับเครื่องบินโชว์เลย แต่ผมก็หาลงเครื่องบินไม่เจอเหมือนกันแหละ นะครับผม แต่ผมตอนนี้ผมก็กำลังหาเครื่องบินอยู่ แต่ผมยังไม่เจอเลยอ่ะ แล้วขึ้นไป อ้าว เดี๋ยวผมจะระเบิดตัวเองไปแล้วฮะ วันนี้ก็ผมว่า ต้องขี่รถไปหา ผมว่าน่าจะนะผมเจอละเห็นลูกระเบิดก็รู้นะงั้นเราขับรถไปที่นั่นกันเลยดีกว่ามา เนื้อผมใส่แว่นไปกันเลย โอ้โห รถอย่างแรงฮะโอ้โห โอ้โห ขึ้นไปกันนะ วันนี้เราจะขึ้นไปกันนะครับผมเบเดเบเดตอนนี้กำลังจะขึ้นไป โอเคนะครับเราจะขึ้นไปแล้ว นะครับผมเบเดเบเดตอนนี้เจอคนขโมยเครื่องบินแล้วเบเดเบเดตอนนี้เจอคนขโมยเครื่องบินแล้วเฮ้ยไปตามมันเลยเฮ้ยใครจะไปอยู่กันแล้วไปก่อนแล้วเออ เออเออ เออ เออจมน้ำ ตอนนี้คนโคเหตุจมน้ำตายไปแล้ว เราจะมาขี่เรือกันนะ ผมว่าพอ ในวันเกิดที่ชายหาดก็ดีดีฮะ ก็ นี่ฮะ โอเคเราไปกันเลย เออ วิ่งเรือ ขอหน่อยอ่ะ เฮ้ย ทุกคนผมกำลังจะจมน้ำไม่ ผมกำลังจะจมน้ำครับอ้าวตายไปละ โอเคครับทุกคนผมจะไปทำอะไรต่อดีเพราะว่าวันนี้ผมไม่มีงานเพราะว่าผมอู้งานเฮ้ ชีวิตจริงอย่าทำแบบนี้นะมันไม่ดีมันไม่ดี ทุกคนฮะนะ เฮ้ยเจอเรือของเจ๋งฮะ อยากขึ้นไปด้วยอ่ะแต่มันขึ้นไม่ได้ ขึ้นยังไงวะเอาไม่ก็ต้องหาเดี๋ยวเราไปเล่นเทมโพลีก่อนแล้วกันดีกว่า อ้ว เดี๋ยวเราไปเล่นเทมโพลีก่อนแล้วกันดีกว่านะครับ นี่เราก็กำลังหาเทมโพลีกันอยู่ เทมโพลีอยู่ไหนวะ โอเคครับขึ้นไปกันเราถึงที่โต๊ะที่ไม่มีหน้าบ้านผมนึกว่านี้ ตาถั่วแต่ตาไม่ถั่วขนาดอายุ7 ขวบเอง อ๋อ ผมมองเทมโพลีแล้วผมก็ว่าจะเอาเป็นอันนี้เป็นหน้าปกคลิปแต่ว่ามันเลือกไม่ได้ฮะผมว่าผมเพิ่งทำช่องเลือกไม่เป็นไง ว่าจะเอายังไงฮะ ท่านผู้ชมฮะคือเกมนี้มันสามารถอย่างนี้ได้ด้วยฮะอุปกรณ์ผมเป็นซูเปอร์แมนอู้ฮะเห็นไหม โอ้โห โอ้โห ผมนี่ตัวเล็กก็จิ๋วดิ๋วกันเลยฮะโอ้โหโอ้โอ้ โอ้ โอ้ว้าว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 โอ้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย พูดดีๆดีกว่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายซึ่งตอนนี้ผมกำลังออกกำลังกายเฮ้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 ยพอเหอะแต่จบครับบ๊ายบาย